สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหวยฮานอยจะมัดรวมฮานอยสูตรมัดรวมจะแนวทางของวันจันทร์จะวันที่สองเดือนหก มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเราก็ตามเคยเนาะสำหรับผลฮานอยมัดรวมจะเมื่อวานวันที่หนึ่งเดือนหก สำหรับแนวทางวันที่หนึ่งเดือนหกฮานอยถือว่าเป็นวันแรกของเดือนเนาะ สำหรับแนวทางของเฮาให้เลขเด่นจะให้เด่น ห้ากับเจ็ด กันเด่นเก้า สำหรับผลจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจหกศูนย์แปดล่างหนึ่งสาม พลาดไปเนาะขอมีเจ็ดศูนย์เก้าศูนย์เข้ามาศูนย์แปดเฉพาะกิจบนจ้า สำหรับน้อยรอบพิเศษ เจ็ดสามเจ็ดล่างหนึ่งเจ็ด เจ็ดบนเจ็ดล่างกันเลยทีเดียวเนาะรอบพิเศษ สามเจ็ดเข่า เขาเลขเด่นตัวนี้จับคู่พลาดไปเนาะเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองมาสามเจ็ดค่ะพี่น้องจ้าจับคู่เสียดไปอีกแล้วค่ะสำหรับพิเศษบนจ้ามาเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจ้า ล่างหนึ่งเจ็ดเข่าเจ็ดหนึ่งตรงตรง อ่าเข่า เข่าตัวเน้นเต็มเต็มเนาะเข้ามาหนึ่งเจ็ดของเรามีเจ็ดหนึ่งเนาะจ้าตัวเน้นเต็มเต็มชุดเด่นจ้าเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดของเรามาเด้งเด้งจ้าโอ้โหเกือบแตกบนล่าง เกือบเด้งบนล่างสำหรับรอบพิเศษจับพลาดเจ็ดสาม เด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดของเรามาเด้งเด้งจ้าสำหรับน้อยรอบปกติ หนึ่งสามเก้า ล่างเก้าศูนย์สามเก้าเข่าเก้าสามชุดกันเน้นเน้นจ้า ล่างเก้าศูนย์เข่าตรงตรงจ้าชุดกัน กันเด่นเก้าเน้นเก้าหนึ่งกับเก้าสาม จับ อ่า เน้นเน้นได้แต่สามเก้าเนาะเก้าศูนย์บ่ได้เน้นให้เนาะจ้า สำหรับรอบปกติปังจะเด้งบนล่าง สำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายจะศูนย์เก้าศูนย์ล่างสี่สี่ สี่สี่พลาดไปล่างสำหรับเก้าศูนย์ วี พี บนมา มาเต็มเต็มจ้า สำหรับเก้าศูนย์หอดใส่ละพี่น้องขอโทษขออภัยหลายสำหรับเก้าศูนย์ข่าวตัวเก่าเนาะมาเด้งเด้งจากเก้าศูนย์สองเด้งกันเลยที่เดียวจ้าโอ้โหชุดกันจ้าโตเก่า ล่างสี่สี่นี่ถือว่าผ่านไปสำหรับสุดสามตัวบนความมือนี่เสียดไปเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้าน้อยรอบ ปกติจ้าเข้ามาหนึ่งสามเก้าเนาะของเฮามีหนึ่งเก้าสองจ้าโอ้โหเก้ากับหนึ่งมีค่ะพี่น้องจ้าสามกับสองจะเสียดแต้มเดียวอีกแล้วเด้อจ้า ฮะโอเคตามนี้เลยจ้าสำหรับฮานอยมารวมของเฮามื้อนี้เข้า สามน้อยเต็มเต็มเนาะผ่านแค่รอบเฉพาะกิจรอบเดียวจะรอบแรก สี่ครบ
ผมสิมาจากโมง
สี่น้อยเนาะ สำหรับ
มาหา
ฮานอยเข้าตัวใดแบบไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เนาะบอกเราสู่กันฟังได้เนาะจ้ะ
ถ้ารอมึงมาเดี๋ยว
หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจเนาะฝากด้วยละกันจ้ะสำหรับพี่น้อง
มึงมา
เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะจ้ะถ้ายังบ่ทันได้ติดตามจะอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้จะเพื่อ
มึงมาได้บ่ล่ะ หรือว่า หรือว่าจังไงวะ หรือว่าไอ้ มือมึงเลิกงานจากโมง
สิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้ะรัฐบาลไทยเมื่อวานถือว่าโอเคเนาะปังอยู่เนาะจะได้กันอยู่เนาะสำหรับรัฐบาลไทยของเราจะถือว่ามีโชคมีลาภกันอยู่เนาะ
เฮ้ยยังไงวะ ไปเล่นอยู่ห้องมึง
มากันได้แบบเต็มๆกันเลยทีเดียวปังอยู่เด้อจ้ะเด้อ
มึงมีอย่างกินบ่ยังมื้อแลงอ่ะ
สำหรับผลสรุปรอสรุปกันอีกที่เนาะจะสำหรับรัฐบาลไทยของเฮาจ้ะเข้าตัวใดสู่ใดกะย้อนหลังเบิ่งได้เนาะ
เอา คือวางสั่น เออเดี๋ยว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 มื้อแลงยังบอกมื้อยังบอกไหมเดี๋ยวเข้าไปได้เลยก่อน
สำหรับ ฮานอยมัดรวมมื้อนี้เลขเด่นให้เด่นศูนย์กับสี่จ้ะ
เฮ็ด
จับคู่เด่นศูนย์รูดศูนย์
เป็นยังไง
ศูนย์สอง
เอาแล้ว
ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า
โอ้ยไอ้
สำหรับเด่นสี่
ไอ้จักอยู่น้ำได้
สี่ห้า
จักมื้อ บ่เกินสี่ห้าปีที่ได้ไปอยู่บ้านเมียใหญ่ก็ได้
สี่หก สี่เจ็ด
มีเฒ่าบ่สบายโอ้ยปากบิดปากเบี้ยวเป็น
สี่ แปด กันจะเด่นหก
โอ้
หกแปด
เอาที่บืนใส่จากห้าหกปีซั่นเนี่ยที่ฮอดมันบ่นี่
หกเก้า หกศูนย์ หกศูนย์อยู่ชุดกันเด้อจ้ะเด้อหกศูนย์อยู่ชุดกันตัวเดียวกันกับชุดเด่นพอเด่นศูนย์เนาะ
มันน้าก็บ่มีผู้ใดเฮ็ดบัดนี้น้าอะไรก็บ่มีผู้ใดเฮ็ด ไม่เฒ่ากับปากบิดปากเบี้ยวเป็นอันนี้
เข้าใจตรงกันเนาะจ้ะหกหนึ่งจ้าสามตัวบน หกศูนย์สี่เลขเด่น
ประมาณหกสิบกว่านี่แหละเดี๋ยวเรากับยายาพันนี่แหละ
หก ศูนย์สี่
ยาพันอายุเท่าไหร่ไง
เก้า สี่เจ็ด
ประมาณกันซ้ำกันนี่แหละประมาณนี้แหละ
สามสี่หก
เออ
คู่สุดท้ายจะสี่ศูนย์สอง
เออจะได้เรื่องใดเดี๋ยวเรื่องใดบ่ได้เสียมึงมาหับไปก็ได้วะ
สำหรับ ตัวเน้นจ้า
เออบ่เนี่ยไก่มึงเอามอไซค์มาหับก็ได้รถเบียร์มึงไปยากวะ
ตัวเน้นสามตัวบนเน้นสี่ศูนย์สอง
เออ
เก้า
โอเค
เก้าสี่เจ็ด
เออเดี๋ยวมึงมาหับ
กันจ้าหกศูนย์หกหนึ่ง สี่เจ็ดสี่แปด ศูนย์สองกับศูนย์สาม สำหรับโตเน้นฮานอยมัดรวมมือนี่จ้า สำหรับมัดรวมแอดจอยให้รวมถูกน้อยจะเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จะหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี มักอยู่ในฮานอยรอบอื่นอันนี้ก็ เปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งได้เนาะสำหรับแนวทางของเฮาเนาะจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบเนาะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจะมีตัวมักตัวชอบจังตามเนาะแนวทางมีเขามีรูดเนาะจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ค่อยมาปังๆค่อยมาเด้งๆเต็มๆสี่น้อยเลยละกันเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนาให้ด้วยจ้าลาวพัฒนาก็ลงให้สองสูตรเนาะอดใจรออีกสักครู่เดียวเดี๋ยวลงให้จ้าสำหรับแนวทางฮานอยมื้อนี้ขอฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า